สวัสดีครับทุกๆคน ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Gaming and Memes วันนี้ผมอยู่ในเกม Elden Ring นะครับ ผมจะพาทุกๆคนไปเก็บ แปด เครื่องรางในตำนานนะครับ จะมีชิ้นไหนบ้าง เดี๋ยวไปลุยพร้อมกันเลยครับ เครื่องรางชิ้นที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ในบริเวณมหาลัย วิทยาลัยเลยารูคาเลียนะครับ ณ จุดพรห้องประชุมนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้นะ นี่นะครับ ตรงที่เราปราบน้องหมาป่าไปนะครับ หลังจากเราปราบน้องหมาป่าเสร็จเปิดจุดพร นี่นะครับ หันมาทางประตูเดินออกไปเลยครับ ยองยองกดผิด เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวทางขวานะครับ มามุมนี้นิดนึง ตรงไปเลยครับ กดผิดอีก <laughs> เลี้ยวขวาครับ ตรงนี้นะครับจะมีระเบียงปุ๊บกระโดดลงไปครับ ด้านหน้าจะมีบันไดนะครับ ขึ้นไปเลย ปึ๊บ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  ปึ๊บ ของในตำนานนะครับจะเป็นสีทองนะแต่บางชิ้นผมอาจจะเก็บไปแล้วนะครับ ขึ้นมานิดนึง ทุกคนจะเห็นประตูเอ้ยหน้าต่างแตกนะครับหันมาทางขวา กระโดดลงไปเลยครับ ขวาอีกนิด นี่นะครับ ตามทาง ตามทางไปได้เลยนะนี่นะครับ ชิ้นแรกนะครับสีทอง จะอยู่บริเวณจุดตรงนี้นะครับ ภาพเหมือนราดากร เครื่องรางรูปราดากรราชาแห่งเอลเดนนะครับเพิ่มความเร็วในการใช้คาถาและมนตาสำหรับสายเวทต้องควรจะมีเลยนะครับชิ้นที่หนึ่ง เครื่องรางในตำนานชิ้นที่สองนะครับจะอยู่บริเวณแคลิต ตรงจุดพรป้อมฟารอสนะครับจุดที่เราฟาร์มมังกรต้นเกมนะที่มังกรนอนนะครับเดี๋ยวผมซูมให้นิดนึงนะครับ บริเวณจุดตรงนี้นะครับ ไปครับ เดินขึ้นไม่ได้เลยครับ รืบรืบ ข้างล่างจะเป็นพวกค้างคาวค่อนข้างเยอะนะครับ ผมจะขอเดินฝ่าไปเลยนะ นี่นะครับ วิ่งยาวนะครับไม่ต้องสนใจ เยื้องซ้ายนิดนึง ไปแล้วครับ ฮึบไปแล้วโอ้ติดพิษติดพิษยัง อุ้ย อย่าติด ติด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  ข้างหน้าจะมีกล่องสมบัติให้เก็บหนึ่งชิ้นนะครับ เราเลี้ยวขวานะครับ จะเห็นบริเวณทางแตกตรงนี้นะให้เราลงไม่ได้เลยครับ จะมีขั้นลงอยู่ไป เลี้ยวขวาครับ เลี้ยวซ้ายนิดนึง ทางซ้ายจะมีไอตัววิญญาณนะครับให้เราเคลียร์ก่อนก็ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันมันจะตามเราไป ไปครับ แล้วก็ข้างหน้าจะมีวิญญาณอีกหนึ่งตัวนะครับให้พยายามเคลียร์ก่อน เรียบร้อย นี่คือทางที่เราจะลงนะครับ มีบันไดตรงนี้นะ ลงไปเลยครับ ปึ๊บ ทางขวานิดนึงที่มีไหตรงนี้นะครับเดินตรงไป ให้เราเคลียร์น้องหนูก่อน โอ้ย แต่เราจะไม่ลงด้านล่างนะครับ ให้ทุกคนมองมานิดนึงจะมีทางไปต่อนะให้เราวิ่งแล้วก็กระโดดเลยครับ ฮึบโอเค ถึงแล้วครับ เลี้ยวขวานิดนึง โอ้ย อือหือตายกับหนูตรงนี้นี่คือฮาเลยนะ อุตส่าห์เดินมาตั้งไกล นี่ครับทางลงกระโดดได้เลยครับ รึบ นิดนึง นี่นะครับ เราก็จะเจอไอเทมสีทอง เครื่องในตำนานเครื่องรางในตำนานชิ้นที่สองนะครับ ตาประทับผู้พองราดากร ดูนิดนึงนะครับมันมีอะไรพิเศษบ้าง ตาประทับผู้พองราดากร ค่าพลังเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่จะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นมากเช่นกัน นี่นะครับชิ้นที่สองเครื่องรางในตำนานชิ้นที่สามนะครับจะอยู่บริเวณที่ราบสูงอัลตัส ผมจะขอเริ่มจากจุดพร ที่ราบสูงอัลตัสนะครับเดี๋ยวผมซูมบอกให้นิดนึงนะ อยู่บริเวณข้างบนนี้นะครับจากนั้นให้ทุกคน เลื่อนเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ให้ติ๊กลูกศรไว้บริเวณขอบหน้าผาตรงนี้นะนี่นะครับไปครับ วิธีการไปที่ราบสูงอัลตัสมีสองแบบนะครับผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะ ไปครับ หลังจากจุดพรนะครับไปทางนี้นิดนึง ฟึบ ลงไปเลยครับ เห็นน้องโกเลมสองตัว ซึ่งเขาเป็นพันธมิตรนะครับ เยื้องไปทางขวานิดนึงครับจะมีทางลง หาทางลงแบบสวยๆนะครับ ตกถึงตายนะทุกคนนี่นะครับ อึ๊บ ลงมาเลยครับ เราต้องเตรียมกุญแจดาบหินด้วยนะครับทุกท่าน มาเลยครับตรงนี้จะเป็นคุกปิดผนึกนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ไป นี่นะครับ แล้วก็จะถึงคุกปิดผนึกหนึกหนึกหนึกนะครับ แล้วก็เสียบกุญแจดาบหินให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ปราบบอสข้างในนะครับบอสข้างในไม่ยากนะแล้วก็จะได้ของใน เครื่องรางในตำนานชิ้นที่สามนะครับเครื่องรางในตำนานชิ้นที่สามนะครับก็คือภาพเหมือนก๊อดฟรี เสริมพลังคาถามนตาทักษะต่อสู้แบบชาร์จนะครับ เครื่องรางชิ้นที่สี่นะครับจะอยู่บริเวณน็อกสเตลล่านครนิรันดร์นะครับเราต้องทำ quest แลนนี่มาสักพักก่อนนะครับ แล้วก็เราจะได้ลงมาข้างล่าง นครนิรันดร์น็อกสเตลล่านะครับ โดยทุกคนจะเริ่มจากจุดพรน็อกสเตลล่านครนิรันดร์นะแล้วก็เดินตามมานิดนึงนะครับ ให้ทุกคนติ๊กไว้บริเวณจุดนี้นะครับ ไปครับเดินไปพร้อมกัน รึบ ไปครับ ค่อยๆตามทางขึ้นไปเลยนะ ไอตัวนี้แนะนำให้เคลียร์ก่อนนะครับตัวแรก เรียบร้อย ข้างหน้าเลี้ยวขวานะครับตรงนี้จะมีสลามเยอะเกิดใหม่ตั้งทีกลายเป็นสลามสีดำ ตรงไปเลยครับ ตรงไปไม่ต้องสนใจครับ เลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดไปเลย ข้างหน้าก็เลี้ยวขวาไปเลยนะครับ ตรงนี้ให้ระวังลูกเหล็กนิดนึงนะเราจะขึ้นไปข้างบนตรงที่ลูกเหล็กหล่นลงมานะครับ ระวังนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ลูกเหล็กมันไปก่อน หล่นมาสิเอ๊ะ วายไอ้กุนตีนและลูกเหล็ก โอ้ย ไปแล้วครับ เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิด วายขึ้นไม่ได้เลยสิ ไปครับ ตามทางไปเลยนะครับ เลี้ยวขวาในทางนี้ครับ ข้างบนจะมีลูกเหล็กอีกหนึ่งลูกนะครับเราจะปาให้หล่นมาก็ได้หรือเราจะวิ่งผ่านก็ได้นะครับเราจะไปทางซ้ายนะจะมีประตูอยู่นะครับ ผมจะวิ่งผ่านไปเลยแล้วกัน ไปแล้วครับ วิ่งยาวไป ยาวไปจ้า ตรงนี้ในหีบสมบัติข้างหน้าจะมีมอนเฝ้าอยู่นะครับ เราจะวิ่งไปเปิดแบบวิ่งไปเปิดเลยก็ได้หรือจะเคลียร์ก่อนก็ได้นะครับเรามาถึงแล้ว อัญเชิญได้นะ ไปครับ มันก็คือมอนธรรมดานะครับไม่ใช่มินิบอสอะไร หลังจากเราเคลียร์จบนะครับมาเลยครับ หีบสมบัติข้างหลัง สิ่งที่เราตามหา จันทาน็อกสเตลล่า นี่นะครับ เพิ่มช่องความทรงจำสำหรับสายเวทนะครับเพิ่มอีกหนึ่งช่อง เครื่องรางในตำนานชิ้นที่ห้านะครับจะอยู่บริเวณเมืองพฤกษาศักดิ์สิทธิ์นะ จะอยู่ด้านบนนะครับคือเราต้องผ่านทุ่งหิมะมาก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นมาที่เมืองพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ เราจะเริ่มกันที่จุดพรห้องมนตรานะครับเพื่อนๆอย่าลืมเตรียมกุญแจดาบหินด้วยนะครับไปครับ เดินตรงออกมานะ แล้วก็ตรงนี้จะมีกีกี้นะครับให้เราเคลียร์ก่อนเลย แล้วก็จะมีพวกนี้ เคลียร์ไปก่อนเลยครับเดี๋ยวมันตามเรามันทำให้เรากระโดดลำบาก ไปครับ เดินตรงไปนิดนึง ข้างหน้าจะเห็นเป็นถ้วยนะครับให้เราเลี้ยวทางขวาลงไปข้างล่างเลยครับ ตรงนี้นะ ปึ๊บ กระโดดไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ครับ ตรงนี้เราต้องระวังพฤกษาทองน้อยนะทุกคนมันจะยิง skill ใส่เรานะครับ ไปละโอเค นี่นะครับให้มายืนตรงบันไดนะ หันหน้าออกครับจะมีทางลงอยู่ปึ๊บ หันหลังกลับมาครับ กระโดดชิดไป ทางซ้ายนะครับคือทางที่เราจะไปต่อเห็นม่านหมอกไหมครับ แต่เราจะยังไม่ไปนะให้เราเดินย้อนกลับมาด้านหลังนิดนึงครับเพราะมันจะมีมอนค่อนข้างเก่งสองตัวนะครับทุกคน นี่นะครับจะมียายสปีดสองตัว ให้เราอัญเชิญก่อนครับ ผมเคยลองพยายามจะวิ่งฝ่าแล้วนะมันค่อนข้างยากนะครับตามสองตัวเราจะเปิดไม่ทัน ไปครับ เราค่อยๆเคลียร์ ยังไงมาละให้เพื่อนแทงก่อน แทงเลยจ้า ระวังนิดนึงนะครับ มันตบค่อนข้างแรงนะทุกคน โอเค ตัวที่หนึ่งจบครับ ไปต่อ จะมีหนึ่งตัวนะทุกคน ค่อยๆเดินนะครับ ระวังนิดนึงนะ เนี่ยมาแล้วครับ ถอย มิมิก โอ้ โอ้โห มันโคตรแรงทุกคนผมบอกแล้วให้ระวังไว้ก่อนนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ถึงทางที่เราต้องการแล้วครับไปครับ กุญแจดาบหิน เรียบร้อยครับ เข้าไปด้านในนะครับทุกคนจะเห็นเปลวประกายสีทอง ตาประทับผู้พอมาริกา นี่นะครับ ตาประทับผู้ครองมาริกรา เพิ่มสภาพจิตใจความฉลาดความศรัทธาและพลังพิศวงอย่างมาก แต่จะได้รับความเสียหายอย่างมากเช่นกัน เครื่องรางในตำนานชิ้นที่หกนะครับเราจะยังอยู่ในเมืองพฤกษาศักดิ์สิทธิ์นะให้ทุกคนมาที่จุดพรทางน้ำทิ้งครับจะอยู่ใกล้ๆจากอันเมื่อกี้เลยนะครับ ไปครับ เดินตรงออกมานิดนึง ตรงนี้เลี้ยวซ้ายนะครับ ปึ๊บ ตามขอนไม้มาเลยครับ ตรงยาวไปเลยนะ ปึ๊บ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  พอมาถึงบริเวณจุดนี้นะครับให้หันไปทางขวานิดนึงมันจะมีทางลงนะนี่ครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ เราจะเข้าไปในตัวอาคารนะครับแต่เราจะเข้าจากทางด้านบนนะครับ โอเคลงมาทางนี้ วิ่งขึ้นไปเลยครับ กระโดดขึ้นไป มอนในนี้นะครับจะเป็นตัวแมลงยิงใยนะครับให้ทุกคนระวังนิดนึงนะนี่นะครับ เราจะลงทางนี้นะครับ ตรงนู้นจะมี ให้ <laughs> ระวังนิดนึงนะครับทุกคน ปึ๊บ นี่นะครับหีบศิลาที่เราต้องการ เดี๋ยวผมจะขอวิ่งฝาเปิดเลยนะ นี่ครับโล่ใหญ่ตามังกร แต่เราก็แตกครับ สำหรับเครื่องรางโล่ใหญ่ตามังกรนะครับ เพิ่มอัตราลดความเสียหายทางกายภาพอย่างมหาศาล อันนี้ของดีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เครื่องรางในตำนานชิ้นที่เจ็ดนะครับ จะอยู่ท้ายๆเกมแล้วนะเราต้องมาที่ฟาลุมอสุราพังทลายนะครับ ผมจะขอเริ่มที่จุดพรเลียบสะพานใหญ่นะครับ เดินตรงมาเลยนะครับ ถ้าใครทำ quest คฤหาสน์ภูผาเพลิงมา เราก็จะได้สู้กับเบอร์นาร์ดบริเวณนั้นเหมือนกันนะครับที่เราจะไปเก็บของนะ เลี้ยวซ้ายขึ้นมาครับ ซ้ายออกมาซ้ายอีกทีครับ วิ่งตรงตามทางมาได้เลยครับ ตึ๊บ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  โดยจะมีมอนเฝ้าอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ ใครจะวิ่งไปเก็บก็ได้ แต่ก็เสี่ยงตายนิดนึงนะ หรือจะฆ่าก่อนก็ได้นะครับ ตามทางมาได้เลย นี่นะครับ แต่แถวนี้จะไม่มีมอนแล้วนะครับ เลี้ยวขวาออกมา ขวาอีกทีครับ นี่ครับ ลงไปด้านล่าง ถ้าใครทำ quest คฤหาสน์ภูผาเพลิงมานะครับเราก็จะเจอเบอร์นาร์ดยืนอยู่ข้างหน้าเราต้องสู้นะครับถ้าใครทำมานะ แต่นี่พอดีผมเคลียร์ไปละ ของที่เราต้องการนะครับจะอยู่บริเวณข้างหน้าเลยเป็นหีบเห็นไหมครับ ซึ่งจะมีกีกี้อยู่นะครับ สามสี่ ตัว นี่นะครับ สองถึงสาม ตัว เคลียร์ก่อนก็ได้ ฮัลโหลมาแล้ว เครื่องรางราชาโบราณนะครับเพิ่มเวลาแสดงผลของคาถาและมนตา เครื่องรางในตำนานชิ้นสุดท้ายนะครับแต่มันจะมีเงื่อนไขนิดนึงก็คือ เราต้องปราบบอสมาริเกตดาบทมินนะครับแล้วก็ให้นครเลนเดลกลายเป็น นครทุลีเลนเดลก่อนนะครับ หลังจากเราทำเรียบร้อยนะให้ทุกคน warp กลับไปที่จุดพร แดนต้องห้ามครับ บริเวณนี้นะครับ ไปครับ เดินย้อนขึ้นไปนิดนึง ตึบตึบตึม ทางที่เราจะเก็บนะครับที่ทุกคนมองไป <laughs> เนี่ยครับจะมีน้องหนอนอยู่ สองสาม ตัวนะครับ หนึ่งถึงสอง ตัว นั่นคือสิ่งที่เราจะเก็บนะครับบริเวณจุดนู้นเลยตรงขอนไม้กับเรือนะ ทางลงนะครับ มาทางซ้ายนิดนึง นี่นะ เพราะว่าถ้ากระโดดลงจากทางเมื่อกี้นะครับตายตุยเย่ครับ กระโดดบริเวณประมาณจุดนี้ได้อยู่ครับ นี่นะครับ ไปครับ ผมจะไม่สู้นะทุกคน ผมป๊อตแหก เอ้ยอย่าไม่เห็นจงไม่เห็นข้า จงไม่เห็น จงไม่เห็น คาถาบังตา จงไม่เห็น จงไม่เห็นคอย ไปเร็วผม ตรงนี้จะมีอีกหนึ่งตัวทุกคนนั่นไง ตัวแรกไม่เห็นแต่ตัวสองเห็นว่ะ เฮ้ยอย่าบังเออ นี่นะครับไปแล้วทุกคน อึบอึบไว้กัด กำหมัดกัดฟันไปแล้วครับ พระกรุณาพฤกษาทองบวกสอง พระกรุณาพฤกษาทองบวกสอง ทำให้ค่า เอช พี สูงสุดค่าพลังกายน้ำหนักอุปกรณ์สูงสุดเพิ่มขึ้นอย่างมาก และนี่คือทั้งหมดนะครับเครื่องรางในตำนานทั้งแปดชิ้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ เพื่อนอยากให้ผมเล่นเกมไหนหรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดยังไงผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน ขอบคุณครับ